หวาน สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กับรายการเน็ตอ้วนพากินนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Good Noodle หรือว่ามินิมาร์ทมาม่าค่ะ ที่มีมาม่าให้เลือกหลายรูปแบบ แล้วก็มีท็อปปิ้งให้เยอะมาก ร้านที่อยู่ชั้นใต้ดินชั้น B ของยูเนียนมอลล์เนาะ และร้านอาจจะอยู่ติดกับ food court ข้างล่าง ไม่พูดเยอะนะคะ ไปดูในร้านกันเลยดีกว่า โอเคค่ะ ตอนนี้เราได้ตะกร้ามาที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวลองทำมาม่าของตัวเองเลยกันเลยดีกว่า แต่เราจะทำทั้งสองแบบเนาะ ทั้งแบบน้ำแล้วก็แบบแห้ง ตามไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าเราจะหยิบอะไรมาบ้าง โอเคค่ะ ตอนนี้ได้แบบแห้งมาแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปดูแบบน้ำกันต่อเลยดีกว่า งั้นแบบน้ำเอาแบบนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราไปดูท็อปปิ้งกันต่อเลย แล้วเวลาต้มน้ำร้อนเนาะสำหรับคนที่ไม่รู้เนาะว่ากล่องมันจะมี คิว อาร์ code อยู่ตรงนี้ด้วยนะสำหรับไว้สแกนต้มน้ำร้อนนะทุกกล่องเลยนะคะ และถ้าใครที่ต้มไม่เป็นเนาะ ข้างหน้าตู้ต้มมาม่าจะมีวิธีบอกอยู่ว่าต้มยังไงนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่สะดวกถามพี่พนักงานให้พี่พนักงานทำให้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าเป็นแห้งกดน้ำแล้วก็รินน้ำออกเองได้เลยนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วเนาะ เรามาเริ่มชิมกันดีกว่าค่ะ แต่ว่า เราจะกินแค่มาม่าอย่างเดียวไม่ได้เนาะ เราต้องกินคู่กับนี่เป๊ปซี่นะคะ เป๊ปซี่ที่เปลี่ยนมื้ออร่อยให้เป็นมื้ออร่อยกับเป๊ปซี่ เป๊ปซี่ที่เพิ่มความอร่อยให้กับมือทุกเมนูของทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่า เริ่มชิมแบบน้ำก่อนเนาะ อืม เส้นนุ่มมาก แล้วเส้นก็หนามากด้วย หนาแบบเคี้ยวง่ายๆเลยไม่แข็งเลย อืม อร่อย มาชิมน้ำซุปบ้าง น้ำซุปอร่อยมาก สีเหมือนจะเผ็ดแต่มันก็ไม่เผ็ดนะ รสชาติมันเหมือน feel กุ้งถังในรูปแบบมาม่า อร่อยมาก ไม่ค่อยเผ็ด คนไม่กินเผ็ดกินได้นะรสเนี้ย ปูอัด เต้าหู้ชีส นะ ใส่กุ้งมาด้วย หวาน ต่อไปเลยดีกว่า อันนี้แบบแห้งเนาะ อันนี้เป็นมาม่าญี่ปุ่นค่ะ เดี๋ยวเรามาลองกินกันดีกว่า อ๋อ ไข่กุ้ง อร่อยมาก แบบแห้งรสชาติมันจะเหมือนแบบ ทาโกยากิ กลมๆในรูปแบบมาม่ารสชาติเหมือนเป๊ะเลย ในซองมันมีแบบใส่มายองเนสมาด้วยมีมายองเนสอยู่ แต่คนละเอียดแล้วนะ อร่อยมากเนี้ย รสนี้อยากให้ทุกคนลองเลยแต่ไม่รู้ว่าใครเคยกินยังเนาะแต่รสนี้อร่อยมากอยากให้ลองจริงๆ แปลกแต่อร่อยมากเลย ลูกชิ้นนารูโตะ ไส้กรอก อืม อืม แบบแห้งหอมมายองเนสมาก อืม เอาล่ะค่ะ ใครที่อยากจะตามมากินเนาะร้าน Good Noodle นะคะ จะอยู่ที่ยูเนียนมอลล์ชั้น บี เนาะ จะอยู่อยู่ติดกับ food court ข้างล่างเลยนะ และที่ร้าน Good Noodle นะ จะมีที่นั่งในร้านให้ด้วย ให้นั่งกินได้ได้สะดวกสบายเลยสำหรับคนที่ สะดวกที่อยากจะกินที่ร้านเนาะ ยูเนียนมอลล์อยู่ที่ซอยลาดพร้าวหนึ่งแขวงจอมพลเขตจตุจักรนะ ใครมาได้อยากให้ลองกินมากเลยร้านเนี้ย เพราะว่ามันมีมาม่าให้เลือกเยอะมากจริงๆ แล้วก็มีท็อปปิ้งเยอะเหมือนกันนะ อันนี้เราไม่ได้หยิบมาหมดเลยนะเนี่ย เพราะว่ากลัวกินไม่หมด เพราะว่าแค่หลักสิบก็มากินได้แล้วเนาะ พูดจริงๆ ถ้าอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็มาลองเองดีกว่าเนาะ เพราะว่าของมันเยอะมากจริงๆ และที่นั่งก็มีให้เลือกนั่งเยอะมากด้วย พาเพื่อนพาครอบครัวมากินได้กินเลย แนะนำเลยร้านนี้ดีมากจริงๆ เอาล่ะค่ะ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะ ขอตัวไปกินต่อก่อนดีกว่า ค่ะ บ๊ายบาย